เวลาเราตกหลุมรักใครสักคน เราจะทำตัวยังไงกันนะ บางคนก็ทำเหมือนน้องน้ำที่ยอมทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างเพื่อพี่ชน เพราะใครก็อยากดูดีในสายตาของคนที่เราชอบอยู่แล้วนี่ บางคนก็ยังคงเป็นตัวของตัวเอง เอาความเรียวเข้าใส่สไตล์โหดสลัด บางคนก็ไม่แสดงอะไร อึนๆซึนๆเซอเซอเบลอเบลองงงๆ พี่พี่พอเหอะ รักนะทั้งสองคน โอเค ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ยามที่เรารักใคร อะไรมันก็ดีไปหมดนั่นแหละ แต่มันก็มีบางคนนะ ที่ปล่อยให้ความรักนำทางมากเกินไป จนไม่รู้ตัวว่ามันกำลังทำร้ายตัวเราเองและคนที่เรารักอยู่ มีด้วยเหรอที่รักกันจนกลายเป็นทำร้ายกัน ปกติเห็นแต่คนเลิกรักกันเท่านั้นแหละที่ทำร้ายกัน มีสิ โดยที่การทำร้ายที่พูดถึงเนี่ย ไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายอย่างเดียวด้วยนะ แต่ยังรวมถึงการทำร้ายจิตใจไม่ว่าจะด้วยคำพูด ท่าทางการแสดงออก การกดดันหรือทำลายความมั่นใจในตัวเอง ซึ่งไม่ว่าจะทางไหนก็ไม่สมควรมีใครโดนทำร้ายทั้งสิ้น แล้วแบบไหนที่เรียกว่าทำร้ายตัวเองล่ะ ตัวอย่างง่ายๆก็เช่น การยอมไปซะทุกอย่าง ทนเพื่อเขาไปซะทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องที่ฝืนใจ หรือเป็นเรื่องที่ทำให้เราลำบากในตอนหลัง บางคนยอมเขาจนลืมตัวตนของตัวเอง บางคนยอมจนมีผลกระทบต่อร่างกาย และอาจเป็นร่างกายของทั้งคู่ด้วย ตัวอย่างก็มีให้เห็นเยอะแยะ อย่างการยอมไม่ใส่ถุงยางอนามัย ซึ่งนำมาสู่การติดโรคทางเพศสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย ดีไม่ดีได้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่วัยใสขึ้นมา แบบไม่ทันได้ตั้งตัว งานเข้าไปอีก แบบนี้จะบอกว่าห้ามตามใจแฟนเหรอ ตามใจในเรื่องที่ตามใจได้ กับตามใจไปซะทุกเรื่องโดยไม่มีเหตุผล มันก็ต่างกันนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่มากกว่าว่า จุดที่ควรหยุดอยู่ตรงไหน มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัว เพราะแต่ละคู่ก็มีข้อตกลงข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าเราเริ่มรู้สึกเอ๊ะที่หนึ่ง เอ๊ะที่สอง ก็น่าจะต้องเริ่มคิดทบทวนสักนิดว่ามันใช่หรือเปล่า เราจะได้มีเวลาสำรวจความรักของคู่เราว่ากำลังทำร้ายกันอยู่หรือไม่ จะรักใครก็ตาม ห้ามลืมตัวเองด้วยล่ะ แบบรักนะทั้งสองคน คือรักทั้งเขาและตัวเราเองด้วยไง